ที่เนี่ยพี่ชาบชอบวิ่งไหม
ที่นี่ตามโลพี่บางครั้งก็วิ่ง วิ่งเร็ว เร็ว
หัวใจเต้นปกติ
เอ็ม
ว่ามา
โป่งไหม
โป่งอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ็มอาจจะไม่โป่งนะ
แต่ลุงระวังโดนเตะ ช้าช้าเดินช้าอย่าโดนนะ
แต่ก่อนดูอย่าลืมกดสั่งซื้อครีมเนวา by เอวาและขนมสุดอร่อยไมสแน็คด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราทุกคนจะมาเล่น Spyfall มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็น spy และเขาจะโดนจับได้หรือเปล่า แต่ก่อนดูอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava และทุกช่องในทีมงาน และสั่งซื้อครีมเนวา by เอวาเพื่อให้ผิวสวยแบบเอวานะคะ และ My Mate My Snack นะคะขนมที่อร่อยที่สุดในโลก
ผู้เล่นทุกคนจะได้รับ role หรือบทบาทของตัวเอง และรู้สถานที่นั้นๆว่าคือที่ไหน แต่จะมีเพียง spy เท่านั้นที่จะไม่รู้ และต้องถามคำถามเพื่อหาคำตอบให้ได้ โดยที่ห้ามถูกจับได้ด้วย เกณฑ์การให้คะแนน ถ้า spy ไม่ถูกจับได้ และตอบสถานที่ถูกจะได้ 2 คะแนน แต่ถ้า spy ถูกจับได้ แต่ยังตอบสถานที่ถูกจะได้ 1 คะแนน ถ้าผู้เล่นโหวตถูกว่าใครคือ spy จะได้รับคนละ 1 คะแนน
ผมอยากเป็น spy บ้างจังเลย
อยากเป็น spy บ้าง อย่าบอกว่าพี่เนทเป็น spy 3 รอบ
ค่อยถามตอนถามก็ได้ ค่อยถามตอนถามก็ได้
เพียว
อ่ะ ถามเลยเหรอ
ที่นี่มีกี่ตึกแบบบ้านไอ้แบบตึกสูงๆใหญ่ๆเลย
พี่เพียวอย่าทำท่า
ตึกสูง
spy รู้
เท่าที่ผมมองอ่ะมีประมาณ1 ถึง 2 ตึก
พอ
พี่เพียวท่าชัด
พอเพียวพอ
ถ้ามีคำถามอะไรมาปรึกษาผมได้ด้วย
อ่ะถามพี่ช้างเลย
พี่ช้าง
ครับผม
ที่เนี่ยถ้าผมขี้เกียจเดินอ่ะมีรถให้เช่าไหม
มีรถให้เช่าไหมไม่มีครับ ไปที่นี่
ครับผม
มีของกินขายไหม
ปรุงแล้วพอแล้ว
ที่นี่มีของกินขายครับเอวาครับ
ทายาก
คุณทำอะไรในสถานที่นี้ครับ
โอ้
รู้นะ
อยู่ หลักๆนะคะคืออยู่กลางแจ้งเลยค่ะ
อ๋อ จบ
โอเคถามพี่เอ็มค่ะ
ครับผมครับ
ในที่แห่งนี้มีคนงานเยอะไหม
เยอะไหมใช่ไหมครับโอ้สถานที่มันก็ค่อนข้างใหญ่นะผมไม่เคยไปผมคิดว่าเยอะ
เอ๊ะไม่เคยไป
ถามผมหน่อยถามผมหน่อย
ไม่เคยไปเลยเหรอไม่
เคยไปเลยเหรอ
ถามผมหน่อย
ไม่เคยถามผมเลย
มันใน roleplay ถ้าเหมือนทักไปอยู่ที่นั่นเลยนะ
โอเคเนท สถานที่เนี้ยมีกลิ่นหอมไหม
สำหรับผมไม่มีกลิ่นหอมเลยก็มีแต่กลิ่นรถแบบเขาแข่งรถนานมากเลยครับผมไม่ชอบเลยไม่สนุกเลยคนแบบนี้น่ารำคาญมาก
พี่นายแน่
หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ ดูมัน ดูเท่เนี่ย
บอล
ครับ
ที่นี่มันมีกีฬาไหม
นี่ไม่มีกีฬาโอ้มันมีประเทศหนึ่งที่มี
มันประเทศไหนเนี่ย
ประเทศไหน
มันมี
มี
แต่มันแคบมากเลย
แต่มันแคบไงผมโป่งไง
ไม่ตอนนี้หนูงงที่พี่เนยพูดมันเกี่ยวอะไรกับสนาม
เอ้า
พี่เพียว ที่เนี่ยเวลาเราไปเที่ยวเนี่ย เรามีความสุขกับมันไหม
นี่คือ
อะไร ไม่อะอะไร
ตอบดิ
ตอบ
ที่เนี่ยเวลาไปเที่ยวมีความสุขไหม
พี่มีความสุขกับมันไหม
ผมค่อนข้าง happy
เพราะอะไร
เราเลือกที่จะไปที่นี่แล้วไง
แล้ว happy ทำไม
ตอบแบบไม่ช่วยเพื่อนอีกแล้ว
ไม่แต่เพียวมันช่วยตอนแรกแล้วตอนแรก
ใช่
ตอนแรกมันโป่งเพียวโป่งนะผมว่าเพียวโป่ง
เอ็ม
ว่ามา
โป่งไหม
โป่งอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ็มอาจจะไม่บอกนะ
เอ็ม
ครับผม
ที่เนี่ยมีหลุมไหม
มีหลุมไหม
หลุมเยอะไหม
ไม่มีหลุม แต่ไม่อันที่จริงแถวบ้านเรียกว่าเป็นร่องมากดีกว่าเป็นร่อง
spy ไม่รู้ spy เนียน
แต่ถ้าพี่เพียวคือแบบ
ตอนนี้กูคิดอยู่สองคน
ถ้าผมถูกอะชัวร์เลย
ถามเลยถามเลย
สถานที่เนี้ย
ครับผม
หนาวไหมครับ
โอ้
ที่สุด
ไม่ตอบอ่ะ
กำลังจะตอบกำลังเลือกคำตอบ
ผมว่าเอ็มหรือชาร์ปอันนี้ออกตัวคือเอ็มหรือชาร์ปเพราะว่าเอวากับเพียวโอเคไหนกับบอลไม่ต้องพูดอะไรผมรู้แล้ว
พี่เพียวโป่งมากสำหรับหนู
ผมรู้ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดปวดทีเดียวเลยไหมปวดไม่ต้องปรึกษาแล้ว
ไม่ต้องปรึกษา
ไม่ถูก
อยากรู้บ้าง
สำหรับผมคือชาร์ปหรือเอ็ม
ผมไม่ชัดอีกเหรอ
ผมว่า
ทำยังไงคุณพูดอะไรบ้างคะ
พี่ชาโป่งพี่ชาเขารู้ว่าที่ผมหมายถึงคืออะไร
ผมคิดว่าเอ็ม
โอเคผมว่าโหวตหาเลยดีกว่า
ผมก็ทำได้ดูแล้วผมทำไม่ได้ถ้าผมทำมันรู้ spy รู้จริง
ทำตามบอลหรือเปล่า
เอาไหม
ลองดู
ลองดูนะ
ผมว่ามันใช่
ผมว่าใช่
พูดไปนะสองสาม
ผมว่าพี่ครับ
สอง
3M
อ่ะ3M 2เพียว0เอวา0เนท2ชาร์ปอ่ะไทยกันก็เอ็ม
ผมไม่ใช่
นะ
เนทน่าจะเชื่อเซนเนทตั้งแต่แรก
ไม่ใช่ผมอยู่แล้ว
พี่ชาร์ปแน่
ตอนนี้แน่
บอกแล้ว
ผมว่าเป็น spy
เมื่อกี้พี่เป็นข่าวเลย
แล้ว
นั่งโต
พี่เขาไปรู้ซะแล้วไง
ผมขอตอบครับ
ว่า
ผิด
คอนเสิร์ตล็อก
พี่ชาร์ปไม่เปลี่ยนใจจริงๆหรอ
ลองเดาดู
ผิดเราอยู่ที่
ให้พี่ท้าทายผมพี่ท้าคิดว่าผมเป็นคนเมา
ไม่ใช่
ใช่ผมคิดว่านายคนเมา
ไม่พี่นายคือยามพี่นายคือยามใช่ไหม
ผมคิดว่าเมาเพราะมันมีองุ่นเยอะมีไวน์
3 2 1 โอ้
โอ้โหอยากให้ถามผมก่อนเลยอ่ะ เฮ้ยยังไม่ต้องเล่นมากก็ได้ยังไม่ต้องเล่นมากก็ได้
ชาบเริ่ม
ถามผมก็ได้ถามผมก็ได้
spy ต้องเริ่ม
ถามผมก็ได้
ที่นี่เป็นคนบ้า
เอาเรื่อง
เอาในโลไง
ในโล
ดึงเชงอีกแล้วเวลาจะหมด
อย่าพูดสิอย่าพูด มีเด็กไหม
ที่นี่ มีเด็กได้ ที่นี่มีเด็กได้ แล้วก็บอกเฮ้ยเร็วๆหน่อยสิช้าจังวะ อันนี้นะอันนี้ก็โป่งนะบอกให้โป่งนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวแน่นอน
คุณไปที่นี่บ่อยนะครับ
ผมไปตลอดทางกลับบ้าน
ไปตลอดเฮ้ย
50 50
มันแทบจะไม่เป็นไรนะ
ทางกลับบ้านก็ทุกคนก็ไปได้
เนท ใครถามต่อไป
เดี๋ยวถาม
ถามเนทเนทแทบปุ๊บสะสมแต้มได้ไหม
สะสมได้ครับ แต่มันต้องผ่านผมก่อน
โอเค
บอลที่นี่ชอบเบิร์ดเอไหมครับ
ที่นี่มีบ้างแต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เหี้ยแล้ว
เนี่ยอย่างนี้มึงไม่ว่ามันตอบกลางๆเลยวะ
กูก็ได้เหี้ยเลย ว่าแล้วเอาบอลถามได้
บอลถามว่า
บอลถามได้
เอวะ
ว่ายังไงคะเจ้านาย
โจรสลัดเปล่า
ว่ายังไงคะบอส
สถานที่เนี้ยมีกี่ชั้นเหรอ
สถานที่แห่งนี้คิดว่า ไม่มีชั้นค่ะมีชั้นเดียวค่ะเฮีย สแกนจ่ายด้วยค่ะสแกน
สปายเป็นดีมาถามหน่อยดิสปายเป็นดี
สแกนจ่ายด้วยค่ะค่าบริการ
เดี๋ยวว่าถามใครครับ
บอกให้ผมนะ
คุณเอ็มคะ
ครับผม
สถานที่แห่งนี้
ไปน้อง
ถ้าพาแฟนมาที่นี่คิดว่าแฟนจะชอบไหมคะ
ไม่ชอบก็ต้องชอบเพราะว่าถ้าไม่มาเนี่ยมันไปต่อเพราะว่าถ้าไม่มาเนี่ยนะ
เก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
เก็บข้อมูลแล้วหรือเปล่า
ทาอยู่ตั้งแต่ต้น
ตอบแล้วตอบ
ผมตอบไปได้แล้วมันโปะ
ถาม
มันโป่งไปพี่เอ็มไม่ต้องแล้วพี่เอ็มโป่งแล้ว
พี่ชาเป็นอะไรวะ
พี่ช้าเป็นตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
เป็นตามโล
ถามเลยถามเลยถามยับถามยับก่อน
พี่ชาครับสถานที่เนี่ยพี่ไปใช้บริการบ่อยไหม
บ่อยนะ แต่ตามโลไม่เคยใจ
จบรู้แล้วโอเค
เขาไม่เข้า
บอลครับ บอลครับ บอลครับที่นี่ครับ
ครับ
ใช้เงินเยอะไหมครับ
ที่นี่ ใช้พอสมควร ไม่เยอะมากไม่เยอะมาก
กลางๆนะ
แต่บอลดู กลางๆนะบอลดูเหมือนเป็นคนแก่
ต่อบอลถามไป
โค้ชนาย
ปุ่มมันทำได้ทำได้
ที่เนี่ย มีลิฟต์ไหม
โอ้โห ไม่มีแต่ลุงระวังโดนเตะ ช้าช้าเดินช้าอย่าโดนนะ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
ผมอะ
จะหมดเวลาแล้วถามต่อ
เอวาครับ
ค่ะ
คุณเป็นอะไรในโลนี้ครับ
เป็นคนที่เฮียบอกให้ทำอะไรก็ต้องทำนะคะ
บ้านเดียวกัน
คุณนาธานฮะ เวลามาที่นี่เราต้องรอแฟนคุณบ่นไหมฮะ
คือปกติรอแต่กว่ารถจะถึงและจะขึ้นได้คือตกใจมากมันรอนานมากสำหรับแฟน เอ็มปกติเอ็ม ใช้เงิน
ไอ้พวกเล่น
น้อยไหม
ใช้เงินน้อยไหมเหรอ
หมดเวลา
อันนี้คือเป็น
ไอ้เนี่ยเป็นตั้งแต่แรกแล้ว
ผมว่าบอล
บอลเป็นอะไรอ่ะ
ผมว่าบอลตอนแรกผมคิดเอวาแต่ผมว่าไม่
ผมมาตั้งแต่แรก
ไม่เขาเห็นผมเล่นเขาเล่นตรงข้ามกับผม
ผมว่าบอล ส่วนตัวคิดว่าบอล
เพราะเขาเล่นตามโลตรงข้าม
ได้เป็น
แล้วก็ตอบ
เอ็มตรง
พี่เพียวตอบอะไร
เพียวตรง
ผมอ่ะ
เดินสแกนตังไก่อะ
โกงของคนนี้ผมเนี่ย
แต่สแกนก็ได้หลายที่ก็สแกนได้เกือบทุกที่ในนี้สแกน
ไม่แต่เพียวผมว่าเพียวโอเค
ดี
ดีทำให้ spy ไข่
ตอนแรกคิดเอวาแต่ผมว่าบอล
ไม่ใช่พี่ช้าง
ไม่ใช่แน่นอนพี่โล
แต่เป็นคนบ้าคืออะไรทำไม
รู้พวกกันนั่นแหละผมว่า แต่พี่ช้างครับ
พร้อม
หนึ่งสองสามบอล
สี่คน
เพราะว่าบอลเป็นคุณปู่ซึ่งไม่
ชอบแตกต่าง
โอเค
ให้มันเป็นอะไรหน่อย
อย่าบอกนะ
เป็น spy ครับ กะจะไปเดาถูกตั้งแต่แรก
เป็นตั้งแต่แรกแล้วเป็นตั้งแต่แรกแล้ว
ตัดทิ้งไปเลยบ้านพักคนชราไม่ใช่แล้ว
รอดูบอลบอลรู้
เป็นคนแก่ก็มันมีที่นะ
ในหัวผมมีอยู่สอง choice ว่ามีรถไฟใต้ดิน กับงานประกวดแมว
โอ้ยงานประกวดแมว
โอ้ยบอล ทำไมกูไร้ประโยชน์ตรงนี้เลยวะ
อ๋อ ไม่เข้าใจ
ยาให้กับบท
หนึ่ง สอง สาม
ผมว่ารถไฟใต้ดินครับ
คำตอบที่ เราอยู่ ปั๊มน้ำมัน
ทำไมบอลถึงคิดว่าเป็นงานประกวดแมว
ก็หาที่แบบพยายามที่มีพวกสแกน
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ขอเป็น spy เถอะ
ไอ้ไปเยอะไปแล้ว spy เลยกูได้ตรงเนี้ย spy ว้าวแล้ว อู้
นายได้
พี่ชายอย่าเอาแบบตั้งใจเกินไปมันโปร
นายได้นายได้
ของผม ถามไอ้บอกเริ่ม
เริ่มเลยพี่เพียว
อ่ะ
ที่นี่มีลิฟต์ไหม
ที่นี่ไม่มีลิฟต์ครับ
โอเคถามครับใช่
โอเค นาย
ครับ
ที่นี่เอารถเข้าไปได้ไหม
โอ้เอารถเข้าไปจอด
จอดข้างในเลย
เอาจอดอะไรได้
เฮ้ย
ได้ครับเอารถเข้าไปจอดข้างในได้ครับได้ครับ
รวย
ได้
รวยไม่รวยธรรมดาไม่บอกโอเคถามเอวาครับ คุณทำอะไรอยู่ในสถานที่นี่ครับ
หรือทำท่าก็ได้เพราะว่ายังไง spy ก็ไม่รู้ หัวใจเต้น
น่า
โล น่าจะชัดได้ชัด
มาถามใคร
ถามใครที่น่าสงสัยถามพี่เอ็ม
ครับผม
ที่นี่มีคนหลายประเภทไหม
มีคนหลายประเภทไหม
ที่ทำได้หลายๆอย่าง
โอ้โห มีอ่ะขอตอบไปว่ามีแล้วกัน
ถามผมดิถามผมบ้าง
บอลครับสถานที่เนี้ยแอร์เย็นไหม
สถานที่นี้แอร์เย็น เอ็น
ห
นาวสั่นพี่เช้า
ครับผม
เบิร์นดูสถานที่เนี้ยพี่มีอาหารให้พี่กินไหม
สำหรับพี่นะต้องมี
แต่บางคนอาจจะไม่มี
สำหรับพี่นะได้ครับ
ครับผม
ที่นี่พาเมียน้อยไปได้ไหม
อู้พา
อาชีพคุณ
นายบงนะนายบงอยู่แล้ว
อาชีพผมว่าพาไปได้
นายบง
พี่เนยครับ
ใช่เขารู้เลยพอบอล
คุณไปสถานที่นี้บ่อยไหมครับตามโลคุณนะ
คือผมกลัวข้าวเพราะมีทหารเยอะเดียว
ครับผม
คือคนแบบนายที่นี่มันน่ารำคาญหรือมันดี
สำหรับผม
เฮ้ยอันนี้โป
เขาน่าหงุดหงิด
มีหงุดหงิดอะไร ไม่ได้ตังค์นะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
จุกจิกเกินไป
ถามต่อ
เอ็ม
ครับผม
ทำงานที่นี่เงินดีไหม
โคตรดี
และที่ mymatenate อ่ะ
ดีจัดอะไรเนี่ยถามเขาถามใคร
เฮ้ยอยากได้ส่งให้เขา
จากใคร
บอกแล้วบอกแล้ว
บอกแล้วโป่งนะถามผมถามบอลดีกว่า
ครับครับผมได้ครับผมได้
บอลสถานที่เนี้ย
ครับ
เสียงดังอึกคือโคมไหม
ไม่เงียบกิ๊บเลยที่นี่เสียงเงียบกิ๊บเลยพี่เพียวครับ
ครับผม
สถานที่เนี่ยครับเสียงดังไหม
สถานที่นี้เสียงดังไหมเสียงดังครับ
ทำไมถึงดังอะจ๊ะ
ตอบตรงข้ามเป็นบอลครับ
ตอบตรงค่ายบอลครับเอวา
กินหมดเลยนะ
มาสแน็คอร่อยไหม
อร่อยมากแล้วบอกเลยว่าคนที่อยู่ที่นี่อยากเติมพลังก็กินไมสแน็คได้
เดี๋ยวมาถามพี่ชาร์ปไหม
พี่ชาร์ปอยากรู้พี่ชาร์ปสิ
ทำชับทำชับทำชับ
พี่ก็วนไงวนไปถามพี่เพียว
ผมไม่เข้าใจชับคืออะไรวะ
เป็นไมโครเจสันตอนเด็ก
ผมบอกผมบอกผมบอก
ถามนายถามเลยนะ
ถาม ถามผมมาถามผม
ครับผม
ที่เนี่ยพี่ชาร์ปชอบวิ่งไหม
ที่นี่
ชอบวิ่งเล่นนะ
ตามโลพี่บางครั้งก็วิ่งเร็วเร็ว
โลไหนวะ
เร็วแบบ
มัน
เอา
แบบเร็วที่สุดในโลกแบบเสียงแบบวิ่ง
ใช่แล้วก็มีรถวิ่งตามนายครับ
เป็นคนบ้า
ผม
<laughs>
เอาได้ถามผมได้
ได้ครับจะได้ไปถามต่อเลย
หมดเวลา
คือพี่เอ็มอ่ะ พี่ตอบอะไรบ้างวะ
คือสำหรับผมคือเอ็มหรือชาร์ป
พี่ชาร์ป
เดี๋ยวนิดนึง
ไม่ได้ตามคุณ
ผมไม่เข้าใจเอ้า
เดี๋ยวผมเฉลยคุณจะออก
หนูว่าหนูอ๋อ
checklist ขนาดนี้ checklist ขนาดนี้
เฮ้ยจะบอกไม่ได้ดิเหมือนพี่เนท
ใช่มันแบบนี้
โอเคมา
อยากรู้โลใช่
ตรวจ
รู้โล
ไหม checklist
พร้อม
แป๊บนึงเนี่ย
เอ็มหรือเพียว
เอ็มเพียว
เอ็มหรือเพียวแต่ความคิดผมนะ
ตลอด
ผมก็มีคิดว่าเป็นบอล
ไม่บอลโกงพี่ไม่หนึ่งสองสามผมว่าครับ
ผมว่าพี่เอ็ม
ไม่ใช่
ไม่รู้เพียวเลือกชาร์ปเพราะเราทุกคนไปชาร์ปแล้ว
ไม่ใช่ใช่
เพียวมองพี่ชาร์ปตั้งแต่แรกแล้ว
ทำไมถึงเลือกพี่
ผมกำลังเพียว
ทำไมถึงเลือกพี่
พี่อ้าวอยู่อย่างเดียว
มีใครบอลไหมมีใครบอลไหม
ไม่มี
เอ็มกี่คน
ยังไง
เอ็มมีเอวาครับ
ยังไงเพียว
เพียวมีสอง
เพียวขึ้นแท่นอยู่แล้ว
เพียวมีสองเอวาไม่มีเน็ตไม่มีชาชาร์ปกับเพียวมีคนละสองเฮ้ยเพียวสามชาร์ปสอง
มีแก้ตัวก่อนให้มีเวลา
รู้เลยมึงสองคนอ่ะแต่เขาจะปลอมตัวเปล่า
ใครเพียวสามเพียวสามเอาเลยเพียว
เฉลยได้ใช่ไหม
เป็นไหม
ผมคือ spy
ไม่ก็มันถามกูแบบจอดได้เพียวหน้างงเลย
ไม่เขาเอาข้อมูลเขาถามข้อมูล
ดีแล้ว
แต่พี่ซับอย่าเพิ่งพูดนะว่าเสียงมาจากอะไรหนูขอเดาก่อน
ไม่มีลิฟต์เสียงดัง
เอาคำตอบตัวเองมาหมด
อย่า
จะมีเสียงดังกับไม่ดังนะ
เออเราลืมคิดตัวนั้นไป
เอารถเข้าไปได้ มีทหารด้วยเอวาทำอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเป็นคนไข้
องค์
การสหประชาชาติ
อุ้ย
เออ
แล้วหนูเพิ่งพูดไป
ใช่แล้วทำไมเพียวมันรำคาญคนที่ผมบอกมันรำคาญกูไม่ได้ตังค์จากกูนะคำตอบที่ ผิด ให้ทายกันหนึ่ง
ไทยครั้งหนึ่ง
ไทย
พี่เพียวตั้งใจคิดตั้งใจคิด
แต่ถ้าถูกแพ้แล้วนะ
ถ้าถูกให้คะแนนเลยถ้าถูกได้ 0.5 คะแนน
อะไรวะมึงทำอะไรวะไม่ได้
ชัดป่ะ
อ๋อพี่ได้ทำไมพี่เขาดูท่าใหม่1 2 3
ไม่ชัดไม่ชัดยาก
แต่นี่ยากอันนี้มันมี
ถ้ารู้มันชัดแต่ผมไม่กล้าเข้าเพราะมีทหารเยอะ
แต่อันนี้แปลก
ทหารเยอะ
ที่นี่แอร์เย็นหนาวหนาว
ของพี่เนี้ยก็เหมือนกัน
เงินเดือนเยอะด้วย
สนามแข่งรถ
อุ้ย
แล้วโรพี่อะไร
โรพี่ชับคืออะไร
ผิด
โอเคอยากรู้ก่อน
สนามกีฬา
หนูขอเดาก่อน
ใช่สนามกีฬา
จะบอกว่าเสียงพี่ชับคือนกหวีดถูกไหม
ใช่
เห็นไหม
ผู้ตัดสินทำไม่ได้
ตอนแรกเอ็มเกือบโหวตพี่ชาร์ปแต่พอเอวาพูดคำนี้เอ็มเลยเปลี่ยนเลยเป็นพี่มาเปียวเลย
ลืมคำตอบที่เดียวบอกว่า
เอาคือแบบเวลาตีเทนนิสแล้วมันออกลูกออกเขาจะเอ้า เข้าใจไหม
กู รำคาญพี่ดำเอาข้างหูกูว่ามันจะทำเหมือนกูไงเพราะว่า
หนูรู้พี่นายคือแฟนของคนเห็นไหม
แฟนคลับของนักบอลนักกีฬากูเลย
ไม่มีใครรู้ตำแหน่งเน็ตผมเป็นนักกระโดดขำทอ
คำต่อนักกีฬา
นักกีฬาแต่แค่รู้คนอื่นน่าจะพอแล้ว
เป็นนักวิ่งครับ
ใช่
เอเป็นผู้บรรยาย
หนูเป็น medic หรือว่าแพทย์
ตรวจดูนักกีฬาตรวจเลย
ยากลูกทัพเดียวตอบถูก
ตอนเอวาทำอย่างเงี้ยพยายามชำเลืองมองมันมีโรงพยาบาลเปล่าวะ ไม่มี
กูนึกว่าจะทายอันนี้ คอนเสิร์ตเหรอ
ในหัว
เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับคลิป Spy Fall โดยที่ Spy ไม่ได้ทายถูกเลย ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava แมนเนทแล้วก็ทุกช่องในทีมงานนะคะ เราจะเจอกันใหม่คลิปหน้า I love you big much เอ้ย
ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ๊งปิ๊งปิ๊ง มุมที่ดีอยู่ที่เรามองใจที่ดีอยู่ที่เราเลือก I love you big much จุ๊บจุ๊บ.